งัด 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 งัด
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม พบกับเราช่องพังปีใหม่แชนแนลนะครับผม โอ้ มาเล่นกับผู้บ่าวไทบ้าน บ่าวนะโมครับผม นี่ ปล่อยอยู่ในคอกสามเชือกเลย บื้อบัดนี้ พุ้น ผู้บ่าวน้อย คั่นกลางเพิ่นไว้ เพิ่นย้านพี่ปีมาอยู่ใกล้แม่เพิ่น หวงแม่แฮงๆ เพิ่น พุ้น โอ้ย พี่ปี ใบกล้วยนี่บ่ปานใด บ่ค่อยสู้ <laughs> ถ้าหน่วยกล้วยนี่มักอยู่ครับ นะโมกินเป็นบ่ครับ นะโมกินหยังครับนี่ โอ้ กินหญ้า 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 เอาครับก่อน ครับก่อน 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 เอาครับก่อน ครับหล่อๆ เลยครับ หล่อๆ ครับ โอ้ ครับ ครับ เอาตาหวาน ตาหวาน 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 พุ้นอะ เออ <laughs> ตาหวาน เป็นการกระพริบตาหวานอีก โอ้ กินหญ้าเป็นตาแซ่บ โอ้ พี่ปีกินใบกล้วยนำแม่โมเสยตัวนั้น ไปแล้ว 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 ไปคั่นพี่ปีเด้อ พี่ปีหลบเด้อบัดนี้ แม่ผม แม่ผม พุ้น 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 ถอยไปแล้ว ถอยไปแล้ว กินใบกล้วยนำแม่โมได้เสยเลยเนาะ โอ้ บ่ธรรมดาเลย นะโมน้อยกิน พุ้น สิกินใบกล้วยเสยบัดนี้ เออ มึงหลังเพิ่นแม่ หลังบ่มีคูบหลังแล้วบัดนี้ อ้วนคักเลย โอ้ย มึง หลังไม่มีคูบ อ้วนเลยบัดนี้ แล้วแดดอ่อนๆ จักหน่อย แม่เขียวบอกคนไปสิพาออกกำลังกายแล้ว แดดอ่อนจักหน่อย ตอนนี้แดดยังอันนี้อยู่ แดดบ่ทันบดแฮง โอ้ เอา กินเป็นบ่ กินเป็นบ่ กินเป็นบ่ครับเนี่ย โอ้ ผู้บ่าวน้อยนี่กินเป็นซุอย่างอีหลีตัวนี้แม่ กล้วยก็กินเป็น ต้นก็กินเป็นบ้างมื้อนี้ <laughs> โอ้ แม่โมกินเป็นตาแซ่บแท้ กัดกินเป็นคำเลย นี่ครับ เราปลูกต้นกล้วยไว้รอบๆ บ้านเนี่ยนะครับผม เวลาฉุกเฉินจะได้ตัดให้น้องๆ ช้างเรากินได้นะครับผม ได้กินทั้งอันหน่วย ได้กินทั้งต้นนำครับ ว้า แม่โมกินเป็นตาแซ่บแท้มึง พู้น พู้น ปลาหล่อน้อยเพิ่นกัน เบ้อ ยัดกล้วยคำใหญ่แต่บัดนี้ อุ้ย เอาออกมากินเทื่อละน้อยเถอะตัว มันสิคาคอ พู้น คายออกแล้ว จักหน่อยเพิ่นสิเหยียบ เบ้ย อ๋อ พี่ปีไปหยังล่ะบัดนี้ พี่ปีไปหาหยังน้อบัดนี้น้อ พู้น ถ้าเป็นต้นกล้วยเพิ่นบ่สู้ปานใด แต่พี่ปีเพิ่นมักกล้วยสุก ถ้าเป็นหวีนี่มักแฮง ไปแล้วประคัน พู้น ไป ไปเล่นกับพี่ปีพู้นเด้อ พู้นเด้อ พี่ปีไปพู้นแล้ว เออ ไปแล้ว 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 ไปหาพี่ปีแล้ว หาพี่ปีแล้ว หาพี่ปีแล้ว ใส่ขึ้น ขึ้น ขึ้นโชว์แหน่ ขึ้นโชว์แหน่ ขึ้นตั้งโชว์แหน่ เร็ว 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 เออ ขึ้นตั้งโชว์พี่ปีมึง ใส่ละเก่ง เขาว่าขึ้นต่อ เออ ขึ้นโชว์ อันแสดงโชว์ในต่อนี่ เอาขึ้นโชว์กันเร็ว เร็ว เร็ว โอ้ย พี่ปีไปหาแม่เพิ่นแล้ว มึงครับ ดูครับ ว่านะโมจะทำไงเมื่อพี่ปียืนข้างแม่ของนะโมนะครับผม หมุนไปแล้ว หลุดไปแล้ว หลุดให้พี่ปีออก เออ <laughs> แม่ผม แม่ผม เมืองหลังนะโมครับผม โอ้ เมืองหลังเพิ่นแหม กลมบลูดเลย เออ กินเก่งเด้ครับ กินแล้วก็นอน นั่น พี่ปีมาเอาแล้ว เห็นแม่โมกินเป็นตาแซ่บ ขอชิมหน่อยสิ ขอชิมด้วย ขอชิมด้วย ขอชิมนำแหน่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย หลายวันแล้วไม่ได้มาเล่นกับน้องนะโมนี่ โอ้ย มาม่วน มีแนวกินหลายพร้อม เอากล้วยมาฝากพร้อม แต่ว่าได้กินต้นบัดนี้ ได้กินต้นพร้อม ได้กินอ้อยพร้อม สับเปลี่ยนกัน เอ้ย เห็นแม่โมกินก็กินเป็นตาแซ่บ กินนำเสยบัดนี้ โอ้ย เมือง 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 เมืองน้อยๆ เพิ่น ไปกินแล้วพาพี่ปีเล่นทั่วบ้านเลย เล่นทรายเฮือนนะโมเลย ไปเลย เล่นทรายเฮือนนะโมเลย ตึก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  เอาจักกะจีกัน จักกะจีกัน จักกะจีบ่ ตึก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  อันจับขาก่อน จับขาก่อน โอ้ เก่งเลยตัวนี้ จับขาได้ แต่ก่อนจับขาเนี่ย ปั๊วปั๊วเลยนี่ โอ้ ชินแล้ว ชินแล้ว เก่งแล้ว โอ้ แดดส่อง แดดส่อง ต้องขออภัย ตะวันใกล้ อัน แดด ตะวันทิศตะวันตก แดดส่องเข้าโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยครับผม เดี๋ยวหันไล่ไมค์ก่อน ไปแล้ว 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 สาวขาเลาะไปแล้ว ไปแล้ว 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 นะโมน้อยไปตามพี่ปีแล้ว กินใบพร้าว เห็นบ่ มาเฮือนน้องนะโมมีแต่กินหลายเลยบัดนี้ แต่พอเพิ่นอันนั้น ย่างออกมาหน้าบ้านเพิ่นสิฟ้าวเด้ เพิ่นสิฟ้าวหันหน้ามาทางพี้ กับทางไปโรงเรียนมีสองทาง <laughs> ถ้าไปโรงเรียน เปิดโรงเรียนมื้อใดล่ะ แฮงแต่คักเลยครับผม <laughs> เปิดโรงเรียนยามใดได้กินของ ของกินเยอะ เยอะแยะมากมาย เออ มัวแต่เล่นกับพี่ปีบัดนี้ พ่อคุณเอาแม่โมออกไปข้างนอกเด้อ เล่นม่วนนำพี่แล้วบ่อยากมาหาแม่แล้วบัดนี้ เบ้ย ไปกินหญ้ากับพี่เสยบัดนี้ เอาหญ้า เอาหญ้า ถือหญ้ามาให้แม่นะโมนำ เอา ถือก้านพร้าวมา ผู้ใดสิเก่งอะ ผู้ใดสิเก่งถือก้านพร้าวมาให้แม่โมนำ เร็ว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  นะโมเอ้ย นะโมครับ นะโมครับ เออ ถือก้านพร้าวมาให้แม่กินเร็ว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  ถือมา เออ เออ น่ะ โอ้ย บอกง่ายแต่บัดนี้ ถือก้านพร้าวมาแล้วบัดนี้ เอามา มา มา โอ้ย ถือนำซิมไปนำครับ เอาถือมา ถือมา เก็บมา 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 พุ้น พุ้น ทั้งถือทั้งกินครับ ซิมมึง แซ่บบ่ เห็นพี่ปีกินเป็นตาแซ่บ พุ้น พุ้น ขาหลังเพิ่นเริ่มถอย ถอย ถอย สิไปหมุนท้องพี่ปีเด้ เพิ่น พุ้นน่ะ ดุด ดุด <laughs> ถอยหลังไปหาพี่ปีแล้วบัดนี้ เอิ้น เอิ้น พี่ปีก็ถอยหลังไปติดมุมแล้วบัดนี้ แม่โมไปแล้วพุ้น แม่โมไปแล้ว ไปกินก้านพร้าวแล้ว โอ้ย มึงแม่โมครับ อ้วนมากเลย <laughs> อ้วนคักเลยบัดนี้ เอ้ย คักเลย ปันสูบลมไว้เลยบัดนี้ พุ้นไปกินก้านพร้าวนำลูกๆ พุ้น โอ้ย นะโมน้อยเพิ่นไล่หยังบัดนี้ พุ้น พุ้น เห็นหยังองครักษ์ติ ไปแล้ว ไปกินใบพร้าวแล้ว แม่โม กรึบ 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 ไปกินก้านพร้าวแล้ว แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะครับผม ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปตามต่อคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับผม ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาคอยเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็รับชมคลิปวิดีโอนะครับผม ความน่ารักของพี่ปีใหม่ แล้วก็น้องนะโมนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย เรียกบ๊ายบาย พุ่นแม่ปีปีไป อันนี้แล้ว หัวงอปีปี เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ